เดี๋ยววันนี้เราจะมาลองเปลี่ยนชุดใหม่กันบ้างนะพี่เอก
ชุดใหม่มันหมดแล้วไม่ใช่หรอ
มีมีอีก นี่เลยเดี๋ยวเอาชุดนี้ออกมาใช่เปล่าแล้วเดี๋ยวพี่ฝนจะทำชุดใหม่ให้ดู
ก็ชุดนี้แหละครั้งที่แล้ว เราทำไปแล้วอ่ะ
ไม่ใช่เดี๋ยวมีชุดใหม่มากกว่านี้อีกเนี่ยพี่เอกยังมีชุดใหม่เลยเห็นป่ะ
อ่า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 
ชุดนี้พี่เอกยังไม่เคยใส่เลยใช่ไหมอ่ะ
มัน ยังไงไม่รู้
ก็สวยดีนะ เดี๋ยวเปลี่ยนสีหน่อยเปลี่ยนสี
<laughs>
นี่เลยได้แล้ว อันนี้นะแบบนี้นะเดี๋ยวลองเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วก็อัปเดตชุดใหม่ให้เพื่อนก่อนแต่ก่อนอื่นนะปุ๊กปิ๊กนายมานี่เร็วเข้า
ฉันจะไปไหนอีกอะ
ตามฉันมาเร็วๆเดี๋ยวฉันไปชวนเพื่อนก่อนแป๊บหนึ่งต้องใช้เพื่อนด้วยอ่ะ
เพื่อนด้วยเหรอ
นี่ไงคนนี้ก็แล้วกันผ่านทางหน้าบ้านเราพอดีนี่เธอเธอ
เอา อะไรอะคะ
เดี๋ยวเธอมาเป็นเสื้อผ้าให้ฉันหน่อยได้หรือเปล่าอ่ะ
เอาฉันจะรีบไปโรงเรียนนะ
เอาหน้าเอาหน้าแป๊บเดียว พี่เอก
อะไรของพี่ฝนเนี่ย
เร็วๆเข้าเปลี่ยนเสื้อผ้าเสร็จแล้วโบไปไหนแล้วอ่ะ
มันอยู่ข้างในอ่ะ
งั้นเดี๋ยวเข้าไปตามโบก่อนดีกว่า โบ โบ โบเงียบอีกแล้วโบ
เบอร์
โบโบ <laughs> โบยืนเคารพธงชาติเหรอมาเร็วเข้า
เบอร์
มาเร็วๆเดี๋ยวเปลี่ยนชุดไม่ทันเดี๋ยวจะไปสวยก่อน
ฮะ
ไปทำสวยเร็วๆมานี่มานี่เร็วๆเข้า
ทำสวยอะไรอ่ะ เออ
รีบๆมานี่เดี๋ยวมายืนตรงนี้นะเพราะว่าตรงนี้แดดดีที่สุดแล้วอ่ะ
นี่พี่ฝนเจ้าพี่ก็ยืนตากแดดทำไมเนี่ย
เอาหน้าแป๊บหนึ่งเอาเป็นว่าเดี๋ยวเปลี่ยนเสื้อผ้าให้เพื่อนก่อนนะเอ่อเดี๋ยวเอากระเป๋าออกก่อนเกะกะเหลือเกิน ต่อไปเราก็จะใส่ชุดนี้เลย Wedding Dress
เอาจับขอแต่งงานเหรอ
ไม่ใช่แค่จะเอากระโปรงตัวนี้อ่ะเพราะว่ากระโปรงตัวนี้มันใหญ่ที่สุดอ่ะแล้วก็สวยที่สุดเลยด้วย
แล้วเอากระโปรงทำไมไม่เปลี่ยนเองคะล่ะ
มันเปลี่ยนไม่ได้ไงเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวเปลี่ยนสีก่อน สีจะต้องเป็นเหมือนกับสีชุดของพี่ฝนน่ะ
อือหือสีชมพูมาเลย
นี่ไง ได้แล้วได้แล้ว แล้วเราก็จะต้องทำให้ตัวเขาอ่ะเล็กลงอ่ะนะ
อ่าแล้วฉันเองเนี่ยจะต้องหน้าสีชมพูอย่างนี้ด้วยเหรอ
<laughs> มันก็ต้องหน้าสีชมพูแบบนี้แหละนี่ไงนี่ไงย่อแล้วย่อส่วนแล้ว
เอาโถเอ้ย
ย่อแล้วย่อแล้วย่อเรียบร้อยหลังจากนั้นน่ะนะเราก็ต้องอุ้มเพื่อนนะพี่เอก
พี่ฝนเล็กไปหรือเปล่า
นี่แหละเล็กๆแบบนี้แหละกำลังดีนี่
โอ้ เหลือแต่กูโปงเอง
แต่ก่อนจะอุ้มเพื่อนนะนะเราก็ต้องปรับสปีดของเราให้มันแบบ ให้มันให้มันทำไมอ่ะให้มันลดลงอ่ะพี่เอก
ให้ลดลงเหรอติดลบเหรอ
ใช่ให้มันติดลบไปเลยเสร็จแล้วเราก็จะอุ้มเพื่อน นี่
อุ้มเพื่อนอ่าแล้วไงต่อ
นี่นี่อุ้มแบบนี้อุ้มแล้วก็ต้องแบบเหมือนกับปรับให้เขาเปลี่ยนท่าได้ด้วยนะ
แล้วทำไงอ่ะ
ก็กดแบบเมื่อกี้กดเหมือนพี่ฝนกดเมื่อกี้กดเร็วๆอ่ะ
กดอะไร กดอะไรมั่งอะเนี่ย
กดคุยไงกดคุยแล้วก็กดเปลี่ยนเสื้อผ้าให้เขาอีกรอบนึงอ่ะมันก็ได้เอง
อ๋อ กดคุย กดอุ้มพร้อมกับกดคุยเป็นไปได้ด้วยเหรอ
ใช่แล้วเป็นไปได้ดิไม่งั้นพี่ฝนจะทำได้ไงอ่ะ
อ
นี่ไงนี่ไงได้แล้วได้แล้วอย่าลืมปรับ
ืม
speed ตัวเองให้มันลดลงด้วยนะ
แล้วถ้าไม่ปรับเป็นอะไรไหมอ่ะ
มันก็จะแบบเป็นท่าอุ้มไง
อ๋อ เป็นท่าอุ้ม
ใช่มือเราก็จะเป็นท่าอุ้มเพราะฉะนั้นเราจะต้องปรับ speed ตัวเราก่อนให้มันแบบติดลบอ่ะ
อ๋อ มันได้แค่ศูนย์ไม่ใช่เหรอ
เออประมาณนั้นแหละ เรียบร้อยยังอ่ะเดี๋ยวขอปรับให้กระโปรงมันยาวกว่านี้หน่อยได้เปล่าอ่ะ
จะเอายาวไปไหนเนี่ย
กระโปรงมันเหมือนสั้นไปอ่ะมันเหมือนลอยๆอ่ะ
อ๋อ
มันปรับตรงไหนอ่ะ
ปรับตรงไหน
ปรับตรงไหนอ่ะปรับตรงนี้ได้เปล่าอ่ะอันนี้มันหมุนเหรอ
อันนี้หมุน อันนี้หมุน
อันนี้ไปข้างๆเหรอ
อันนั้น อันนั้นมันมีหมุนซ้ายหมุนขวาหมุนหน้าหมุนหลังเนี่ย
แล้วมันปรับให้มันในนี่ลงมายังไงอ่ะให้กระโปรงมันยาวๆอ่ะคราวที่แล้วยังปรับได้เลย
เออ
อันนี้มันเหมือนกับว่าให้มันเลื่อนลงมาใช่ป่ะ
มันต้องไปที่ไซส์หรือเปล่า
ไปที่ไซส์ไหนก็ไม่รู้อ่ะ
นั่นนะดิ
อันนี้ก็น่าจะได้ยังอ่ะ
จริงจริงๆก็มาจะน่าจะพอแล้วนะพี่ฝนนะ
พอได้ไหม แต่อยากให้มันยาวกว่านี้
เอายาวกว่านี้ด้วยเหรอ
เออกระโปรงยาวแล้วก็กว้างๆใหญ่ๆกว่านี้ปรับตรงไหนอ่ะเพื่อน
อืม มันนี้พี่เอกไม่รู้เหมือนกันนะว่าไปปรับตรงไหนตรงนี้หรือเปล่าเนี่ย
ปรับที่ body เปล่าใช่ไหม
เออ
มันไม่เห็นมันจะปรับตรงไหนเลยอ่ะโอ๊ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มันต้องมีออะไร local local อะไรข้างบนไหมอ่ะ
เดี๋ยว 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 เพื่อนเริ่มขยายร่างแล้วอ่ะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะลองปรับดูก่อนนะ เดี๋ยวนะเฮ้ยทำไมเพื่อนตัวสูงขึ้นอ่ะ
เออ ก็พี่ฝนไปปรับ up body มันผิดตัวเปล่าวะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนขยายร่างอีกแล้ว เห็นเปล่า
ก็ทำไงอ่ะ
เพื่อนขยายมาอีกแล้วอะทำไงดีอ่ะ
ไม่ใช่ตรงนี้แล้ว
ไม่ใช่ตรงนี้แล้วตรงไหนก็ไม่รู้อ่ะจำไม่ได้แล้วอ่ะ
เออเลื่อนเลื่อนกลับขึ้นมาก่อน อันนั้นมันหมุนพี่ฝน
เออ งั้นก็พอแล้วมั้งแค่นี้แหละพอแล้วขี้เกียจแล้ว <laughs> ขี้เกียจแล้ว
เอาไม่เอาแล้วเหรอ
ไม่เอาแล้วเหนื่อย
เอาไม่เอาก็ไม่เอา
เอาแค่นี้แหละเรียบร้อยสวยยังดูดิ
อืม ก็โอเคแล้วนะ แล้วเดินได้ไหมเนี่ย
เดินได้ดิเดินได้แน่นอนเดี๋ยวให้ดูก่อนนี่พอเราปรับแล้วปุ๊บกระโปรงก็เป็นกระโปรงตัวใหม่เห็นหน้าเปล่าอ่ะ
อ๋อ่
เน กระโปรงบานผิวเห็นไหม
อ่ะแล้วไงต่อ
นี่ไงโชว์ให้ดูเนี่ยว่ามันเป็นกระโปรงตัวใหม่อัปเดตใหม่เราทำเอง
อืม เอากันดื้อๆอย่างนี้เลย
<laughs> ตัวเกมเขาไม่ทำให้เราทำเองเราอยากได้แบบนี้ทุกคน
อ๋อ
เยี่ยมเลยเดี๋ยวเดินให้ดูก็แล้วกันนี่แบบนี้เห็นเปล่า
เออ เดินแล้วไม่หลุดแฮะ
เห็นไหมบอกแล้วถ้าเราไม่ปรับ speed ให้เรากลายเป็นศูนย์นะตัวเรามันก็จะแบบเหมือนอะอะอะไรอยู่ข้างหลังอะ
อะไรอยู่ข้างหลังอะ
อะไรอะ
ไหน
เดี๋ยวเดี๋ยว
หน้าเพื่อนไง
เดี๋ยว เดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยว
เฮ้ย
ทำไมไปอยู่ข้างหลังแบบนั้นน่ะ
พี่ฝนนี่เป็นปรสิตแล้วอะดูดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเฮ้ยน่ากลัวชะมัดเลยอะทำไงดีอะ
ก็พี่ฝนขยายตัวเขาออกไม่ใช่เหรอ
เอาแล้วทีนี้เราจะทำยังไงอะ
ต้องกลับไปขยายกลับเหมือนเดิมอะ
มันขยายกลับกลับไปเหมือนเดิมไม่ได้แล้วเฮ้ยน่ากลัว
ก็ไม่ได้คุยไว้ก่อนแล้วมันก็ไม่ได้แล้วไง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดูดิเห็นเปล่าเหมือนตัวเนี่ยอะไรอะตัวอะไรก็ไม่รู้เกาะหลังอะ
อืม เหมือนเนื้องอกเลย
น่ากลัวชะมัดเลยอะ
พอกระโดดปุ๊บก็เลย ก็ยังอยู่เหมือนเดิมมาหัวเขาโยกไปโยกมาข้างหลังอะ
โอ้โอ้ตกใจเอางี้ดีกว่าเดี๋ยวเราลองเปลี่ยนท่าดูสิเผื่อเพื่อนจะหายไปนะ
เปลี่ยนแล้วจะหายเหรอ
ไม่รู้สิลองเปลี่ยนดูก่อนดูดิแต่ละท่านี่แหมเพื่อนก็ยังอยู่แล้วมั้งดูสิข้างหลังเนี่ย <laughs> งอกออกมา
ทำไงอ่ะ
ไม่รู้อ่ะเดี๋ยว
ยกเว้นจะทำท่าสะพานโค้ง
ทำท่าไหนดีอ่ะ
<laughs> ถึงจะหาย
เนี่ยท่านี้ได้เปล่า <laughs> ไอ้ท่านี้ก็น่ารักดีนะเฮ้ยน่าจริงๆด้วยอ่ะเพื่อนยังอยู่อ่ะ
อืม ก็ต้องยังอยู่อยู่แล้วแหละ
โอ้ น่ากลัวชะมัดเลยแต่ก็สวยดีนะเนี่ยถ้าไม่มีข้างหลังมันก็สวยดีหรอกนะ
อือหือ ดูปูดมาเลย
โอ้ย โอ้ยน่ากลัวชะมัดเลยดูเพื่อนดู
<laughs>
<laughs> ปูดมาเลยเฮ้ยเหมือนเพื่อนเขาจะพูดอะไรบางอย่างนะ อะไรนะ
ไอ้ฉันจะไปเรียนหนังสือแล้ว
จะไปเรียนหนังสือเหรอเอาทำไงดีล่ะทีเนี้ย ก็คงต้องปล่อยเข้าไปแล้วก็มั้ง
อืม ดูดิเนี่ย แบนแต๊ะแต่เลย
แบนหน้าแต่เลยเหรอแล้วเธอจะไปเรียนหนังสือท่านี้เหรอชุดนี้เหรอจะดีเหรอ
ไม่ทำไงอ่ะ
อืมถ้าเธออยากจะไปเรียนหนังสือก็โชคดีก็แล้วกันนะเออฉันก็จะปล่อยเธอไปบุยบุย
อ่ะ อะไรเนี่ย
<laughs> ไปเลยไปเลยไปเลย
ดูตีชมพูทั้งตัวเลย
เพียกเร็วเข้าตามเข้าไปดีกว่าอยากรู้ว่าเพื่อนห้องไหนเนี่ย
เออ แล้วจะตามเขาไปทำไม
เธอรอเดี๋ยว รอเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะรับผิดชอบเธอเองเดี๋ยวเพื่อนเขาตกใจ
รับผิดชอบอะไรอ่ะ
เดี๋ยวคนอื่นเขาจะตกใจ
ฉันรีบไปโรงเรียน
รีบไปเหรอ
กำแพงนี่ก็ใครสร้างมาเกะกะ
เร็วๆเข้าพี่เอกเร็ว
เออกำลังวิ่งตามอยู่
เฮ้ยเฮ้ย โอ้ยมีแค่ครึ่งตัวยังวิ่งได้ขนาดนี้เลยมีเต็มตัวจะวิ่งขนาดไหนเนี่ย
เบอ พี่เอกว่าเขามีครึ่งตัวเขาเลยวิ่งได้เร็วขึ้นเพราะตัวเบา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอเดี๋ยวเธอ
ฉันกำลังไปใจเย็นๆรอก่อนนะอย่าเพิ่งหมดชั่วโมง
โอ้ยเฮ้ยโอ้ย โอ้ย เพื่อนห้องไหนเนี่ยอยากรู้เฮ้ยโอ้
เออเอ้ยจะถึงแล้วเออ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 
โอ้ย โอ้ยยังกับผีเนี่ยน่ากลัวชะมัดเลย
แย่แล้วคาบแหลกหมดเวลาไปแล้วเออ
รอเดี๋ยวเฮ้ย
พี่ฝนใจเย็นๆฮะ
พี่เอก หายไปไหนแล้วอ่ะ
ไม่รู้
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน เฮ้ยเอาแล้วไง อย่าบอกนะว่าเราโดนผีหลอกเหรอ
ไม่น่าใช่มั้ง
ผีหลอกตอนกลางวันเหรอ
เฮ้ย
แย่แล้วกลับบ้านดีกว่า
จริงอ่ะ
ผี
ผีกระโปรงชมพู
ผี ผีกระโปรงแย่แล้วกลับบ้านเถอะพวกเรา
ฮะ เอา เอาแค่นี้เหรอ
แค่นี้แหละ
<laughs>